อ่าโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบาสหัสณัฐครับ
ค่ะอ่าวันนี้เป็นไงมาร่วมงานสี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
เป็นครั้งที่น่าจะสอง สองไหม ไปปีที่แล้วมาแน่นอน ใช่จำได้จำได้ครับ
วันนี้มาในลุคแว่น
วันนี้มาในลุค all black เขาบอกว่าดำแดง อืมอันนี้ดำมาก่อน
แว่นแดง
ปากแดง
แว่นแดง
แว่นแดงอ่ะก็ครบแล้วเป็นดำแดงนะฮะ
มาคนเดียวเหงาไหม
มาคนเดียวเหงาดิ แต่ดีหันไปเจอแม่ๆก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ ยังมีคน
แฟนให้กำลังใจเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก ไปตอนแรกไปอีกงานหนึ่งก็ตามมางานนี้ด้วยโอ้ขอบคุณทุกคนนะครับผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากแต่ก็ ขอบคุณที่อยากจะมาให้กำลังใจบาสนะครับผมได้กำลังใจแบบเต็มที่ครับ
ก็ถือว่าแบบคนละลุคเลยงานเช้ากับงานบ่าย
ใช่ครับ ตอนกลางคืนก็ต้องเท่หน่อย งานบ่ายงานงานเย็นงานเย็นเอองานเย็นก็ต้องเท่หน่อย
ใช่เย็นเออเย็น เย็น เย็นนะเย็น อ่ะตอนนี้ part สอง Forever You part สอง
part สอง part สองตอนนี้เริ่มวางคิวกันแล้วแล้วก็เริ่มมีการ ถ่ายทำแน่นอนในเดือนนี้นะครับผม
ก็คือจะเริ่มเปิดกล้องแล้ว
ใช่ก็เปิดกล้องเดือนนี้ครับ
แล้วเราเราเราเริ่มไปเรียนดูกับเขาด้วย
ยังไม่ได้ read through เพราะว่าเขาน่าจะ เลือกนักแสดงที่เป็นคู่หลัก read through ก่อนเพราะว่าในเรื่องของอาบิเวอร์ต้นหลิวพี่เงินโอ๊ตเนี้ยจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็ต้องเป็นคนเดินเรื่องเพราะฉะนั้นต้องมาตบตรงนั้นก่อนแล้วตรงนี้คือน่าจะสบายๆอยู่แล้วด้วยความเป็น
สามารถเข้าฉากได้เลย
สามารถเข้าได้เลย
เป็นตัวเองเป็นตัวเอง
สำหรับผมนะเพราะว่าด้วยความเป็นน้องอ่ะมันซึมซับมาเยอะแล้วเออเรา
เราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าบีว่าต้นหลิวพูดอะไรน็อตสามารถ
ใช่เอาง่ายๆแค่เจอหน้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่น
ตอบได้เลย
Forever Forever You เราเป็นน้องทันที จริงๆ Energy มาทันทีเลย
แม้ว่าเขาจะไม่ใช่แม้ว่าเขาจะเป็นบีเวอร์หรือต้นหลิวเราก็ยังเป็นน็อต
อ่าใช่ ใช่เราบางทีไงไปไปเจอปุ๊บเราก็แบบ boost energy เพราะว่าเหมือนน็อตเขาสร้างความสุขตลอดใช่
แต่ถือว่าในนิยายแบบ part สองถือว่าน็อตก็คือมีบทบาท
มีบทบาทแน่นอนครับเพราะว่า
เยอะ
น็อตเป็นตัวเชื่อม เขาเรียกว่าเชื่อมให้ให้ ถ้าไม่มีผมไม่ได้รักกันนะเอาแค่นี้เออ
เออทั้งสองคู่เลยถูกไหม
แน่นอน
อ่ะแล้วอย่างแบบ fan meet
ครับ ประกาศออกไปแล้วครับ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟน
หลอกถามหลอกถาม อ่ะ
กระซิบหน่อย spoil spoil แอบ spoil ว่าแบบแฟนๆจะได้เห็นอะไรจากงาน
อืม เอาเป็นว่า ไปดูกันในคอนเสิร์ตครับไปดูกันใน fan meet นะครับผม
spoil หน่อยจะขายว่า
spoil เหรออาจจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นจากแม็กกี้บาร์อ่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการจะเห็นด้วย
เช่น
อันนั้นมาเช่นมาเช่นอันนั้นอันนั้นอันนั้น ไม่บอกไม่บอกไม่ไปดูในคอนไปดูใน fan meet
จะมาเป็นแบบนักร้องดูโอเลยไหม
ฮะ
นักร้องดูโอ
เฮ้ย
บอยแบนด์ เต้นเยอะ
อ่ะก็ต้องไปดูกันอ่า
เพราะพี่แม็กซ์ถือว่าเหมือนเขาเขาเคยพูดว่าช่วงนี้เขาแบบเหมือนมีร้องเพลงมีอะไรอย่างนี้ ก็คือเพื่อ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมว่าพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆเมื่อวานผมก็พาพี่แม็กไปเจอครูมา อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนั่นไง
ลบตัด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  ตัดตัด
ครูอะไรครู
คุณโรดคุณโรดครับ
อ๋อร้องเพลงเขาสอนร้องเพลง
ใช่
ก็คือจะมีซิงเกิล
ตัดตัดตัด
ก็คือจะมีซิงเกิลด้วยกัน
ก็ถ้ามีโอกาสก็มีครับ
ก็คือคุยไว้แล้วว่าจะเป็นแนวไหน
เดี๋ยวผมปั้นนี่ ไม่ปั้นเสียงตัวเองไปสู้เขาก่อนตอนนี้เขาเริ่มเรียนแล้วเขาเริ่มเริ่มเก่งขึ้นแล้ว
ไม่แล้วเรามีวิธีแบบเรามี trick อะไรแบบสอนเขาไหมในของการ
จริงๆผม ไม่ถึงกับขั้นสอนเขาได้หรอกครับแต่ว่าผมก็แนะนำ เป็นเป็นการแนะนำมากกว่าว่า อ่ะตรงนี้เป็นอย่างนี้ต้องใช้เสียงนี้ช่องนี้ทำอย่างนี้คือจะเป็นการปรึกษากันอยู่ตลอดเพราะว่าพี่แม็กก็จะไม่มั่นใจในเรื่องการร้องเพลงเนาะ แต่เราอ่ะเห็นเราได้ยิน เมื่อวานผมก็คุยกับคุณโรจน์ว่าแบบเฮ้ย คุณโรจน์หันมามองหน้าผมเพราะว่าผมอยู่กับคุณโรจน์มานานเวลาอะไรที่แบบเขาได้ยินแล้วได้ยินเหมือนกันอ่ะจะหันมามองหน้ากันซึ่งพี่แม็ก warm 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 ปุ๊บเราหันมามองหน้ากันแปลว่าพี่แม็กทำได้เพราะฉะนั้นผมได้ยินพี่แม็กตั้งแต่วันแรกที่เขาร้องเพลงเดี๋ยวทุกคนรอดูเลยครับ
แสดงว่ามี ร้องเพลงเยอะ
ดีโว ดีโว หยอกนะหยอกนะ <laughs> รอดูรอดู
เออแล้วไม่งั้นในอนาคตอะนอกนอกจากที่จะร้องเพลงตรงนี้แล้วจะมีแบบออกซิงเกิลด้วยกัน
อ่าออกซิงเกิลต้องรอติด อ่าเป็นเพลงคู่ใช่ไหมเพลงคู่ต้องรอติดตาม ถ้ามีก็จะมี <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อ่ะถ้าถามว่า
เพราะเพราะว่าเพลงคู่เพลงแรกอ่ะเรามาจากซีรีส์ไง
ถามตัวบาสว่าอยาก
เออไม่แต่เราอยากทำไหมมีแฟน
อยากแต่จริงๆมีคุยกับพี่แม็กว่า แกก็อยากทำเพลงแหละอ่าก็มีปรึกษาเราแต่ว่าอันนี้อุบไปก่อนเดี๋ยวไว้ว่ากัน
วันนั้นเขาบอกว่าเขามี เอ เค เอ
เอเค
ในชื่อในวงการจะทำเพลง
ชื่อในวงการจะทำเพลง
เราเออพี่แม็กบอก
เอเอของพี่แม็ก
เอ เค พี่แม็ก
เอเคพี่แม็ก
เขาเตรียมไว้แล้วเออ
อ่า
แสดงว่าจะทำเพลงกับเธอ
แน่นอนแน่นอนรอดูรอดูเพราะว่าเขาก็มีปรึกษามาว่าแบบเฮ้ยผมชอบแนวนี้ทำอย่างนี้อ่า มีละมีละ
ไม่แล้วมันแล้วมันเป็นแนวเดียวกับที่เราชอบ
ถามว่าแนวเดียวกันไหม ต่างกันครับแต่ว่า จะมีความคล้ายอ่ะมีความคล้ายคลึง
อะไรนะแนวคลาสแนว
อ๋อแนวแนว
ต่างกันแต่ว่ามีความคล้าย
ต่างกันแต่มี
มีความคล้าย
ก็คือส่วนผสมแบบไส้หรือแบบอะไรต่างๆบางอย่างอาจจะคล้ายๆกัน
ที่ลงตัว
ใน part บาง part อาจจะมีส่วนที่อาเชื่อมโยงกันได้
เรื่อง photobook ฟิล์ม
ครับ photobook ฟิล์มก็จริงๆแล้วเป็น photobook ที่ผมตั้งใจทำมาเพื่อเก็บบรรยากาศวันงาน แล้วก็เบื้องหลังของการถ่ายทำของ The First Fansign ของบาสครั้งแรกนะครับผมอุ้ยโหเป็นคนมีแสงนะครับขอบคุณครับ ก็นั่นแหละก็คือมันจะเป็นความทรงจำกับของผมกับแม่ๆแฟนๆที่อยู่กันในวันนั้น ซึ่งภาพของทุกคนอยู่ในนั้นหมด เราเราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำเอ้ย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 วิวอแล้ว
ไม่แล้วคือก็มีรูปแฟนคลับอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ เป็นบรรยากาศเป็นกิจกรรม ทุกคนจะอยู่ในนั้นหมด
ก็คือเป็นความทรงจำผ่านเราเหมือนกัน
ผมตั้งใจ ผมตั้งใจอยากให้ทุกคนอยู่ในนั้น เพราะว่าใจจริงอยาก end credit เป็นชื่อทุกคนเลยนะ
ทำสิ
แต่ว่าเกรงใจไงเผื่อบางคนไม่สะดวกหรืออะไรอะไรเงี้ย เราเราอยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร
ถ้า end credit อีกก็สี่หน้าอีก
ใช่ก็สีหน้า แต่ว่าไม่เป็นไรยังมีอีกหลายงานที่อยากให้ทุกคนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกับผมก่อนนะ
นี่ spoil งานเดี่ยวหรือเปล่า
เช่น
เอ่ออันนี้เป็น spoil เปรยๆไว้ก่อนโปรยโปรยโปรยไม่ใช่เปรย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 โปแล้วนะโป
เปลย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 เขาเรียกเปลย
เปยไว้ก่อนนะครับผม
งานเดี่ยว
ฮะ
งานเดี่ยว
งานเดี่ยว งานเดี่ยวเหรอมันก็มีแต่ว่าตอนนี้ผมคอบวมไงอ่ะถ้าเป็นพูดถึง part เพลง ตอนนี้ผมอุบิเหตุคือคอเส้นเสียงบวม เส้นเสียงข้างซ้ายบวมมาประมาณเดือนครึ่งละ เวลาพูดก็จะแบบบางทีก็จะแบบติด crack หรืออะไรเงี้ยครับ ก็
เอาติดพีทไง
ก็ต้องรักษาอาการก่อน
ติดวะ
ไม่ได้ไม่ได้ติดว้ากแต่ว่าบางทีใช้เสียงมากเกินไป
แล้วมันเราช่วงที่ใช้เสียงเพราะอะไรเล่นเกมหรือว่า
ใช้เสียงแบบสนุกสนาน ไม่ใช่ร้องเพลงนะ เพราะถ้าร้องเพลงไม่มีทางบาดเจ็บแน่นอน แต่พอมันสนุกเกินเนี่ยเริ่มจะบาดเจ็บแล้ว ไม่แต่วันนั้นอยู่กับพี่ๆศิลปินเราทำเพลงกันไง เราทำเพลงด้วยใช้เสียงด้วยมีหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย มันก็นิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรผมว่ารักษาอาการได้แค่ดูแลตัวเองให้มากขึ้น
แต่ยังจะมีผลงานเพลงของเราออกมา
จริง ๆ แล้วตอนนี้จ่ออยู่อยู่ที่ออกได้เลยมีประมาณ สี่ห้า เพลงละแต่ว่านั่นแหละตอนนี้ก็เลือกได้แล้วด้วย แต่ว่ายังอัดไม่ได้ เพราะเสียงยังไม่ได้ครับ
แล้วเราจะมีทำเป็นแบบอัลบั้มเต็ม
จริง ๆ แล้วเนี่ยครับก็คือการทำเพลงของ D-City คือเราออกมาเป็นซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลเพื่อสุดท้ายแล้วรวมเป็นบั้มถ้าสมมติว่า D-City จะปล่อยเป็นอัลบั้มผมว่าทุกคนน่าจะรอจนรากงอกงอก ใช่
ไม่แต่แฟนๆเขาก็รอได้ไง
โอ้ยผมเห็นทุกคนรอนานแล้วไงก็เลยออก City Life มาก่อน แต่ว่าเพลงต่อไปหรือหลังจากเนี้ยอาจจะทำให้รู้สึกว่าฟังง่ายขึ้น สบายๆขึ้น แล้วก็ถ้าเพลงไหนที่เราชอบหรือมีความเป็นตัวเองก็อาจจะอยู่ในอัลบั้มแทนอะไรเงี้ยครับ
ไม่เพราะอย่างแบบช่วงเนี้ยเวลาแบบศิลปินปล่อยเพ จะมีแบบ challenge ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเออเพลงเราอาจจะ
อ่า
มีแนวนั้นไหม
ก็อาจจะมีแนวนั้น
ใสๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีแนวนั้นครับ
ท่าเต้นน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีแนวนั้น
โอเค อาจจะมีเร็วๆนี้
อาจจะมี
เออ เร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ไหมอยู่ที่อยู่ที่เส้นเสียงตอนนี้อยู่ที่เส้นเสียงอย่างเดียวครับ
ยังรักษา
ก็นี่เดี๋ยวอีกสองวันก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้ก็คือเย็นค่ะ
อืม ไม่ได้ ไม่ค่อยอันนี้เลย ต้องดูแลตัวเองแล้ว ใช่
พูดถึงซีรีส์เรื่องถัดไปที่เหมือน spoil ไปถ่ายอะไรมาแล้วป่ะ
ถ่าย teaser มาแล้ว
ซีรีส์เรื่องถัดไป
เออเรื่องถัดไปไปถ่ายอะไรมาแล้วไหม
ถ่ายยัง
จริงๆแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายอ่าแต่เหมือน plan teaser เริ่มจะมาละอ่า รอติดตาม
ก็คือ teaser teaser ได้ดูปีนี้
รอติดตาม ใช
แล้วซี่รีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ซีรีส์ดูเมื่อไหร่ถามอารอนนิวเลยครับ <laughs> ถามพี่นิวนะถามพี่นิว
เราไม่ คือคนอะเดาได้พอเดาได้แล้วว่าเรื่องอะเป็นเรื่องไหน
อ่าไหนไหนไหนพูดพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
spoil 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 ไม่ได้เดี๋ยวมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด spoil ไม่ได้สิเดี๋ยวเราเปิดตัวทีเดียวพร้อมกัน
ไม่แต่ที่เคยถามไงที่บอกว่าแฟนๆเคยเดาใน X แล้วเธอบอกว่ามีถูก
มีถูก
ก็คือมีหนึ่งในนั้นแหละ
มีแหละ
อืมก็คือแฟนๆไปอ่านนิยายรอ
มี ใช่
เราถึงต้องเล่นเกมกันบ่อยใช่ไหม
เฮ้ยนั่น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 มีนั่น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  แหม รอติดตามเพราะเปิดตัวพร้อมกันรู้พร้อมกัน นะฮะเดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนโดนดุอ่า
อ่าโอเคเอาฝาก
โอเคครับ ครับก็ฝาก Forever You Part ทู ด้วยนะครับผมก็จะเป็นเส้นเรื่องใหม่ของอีกสามคู่เลยนะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์คู่แม็กกี้บาร์ด้วยนะครับที่กำลังจะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับแล้วก็ฝาก ดีซิตี้ฝาก ดีซิตี้ด้วยครับกับ One Love Music ครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนๆอ่าที่ได้ร่วม fansign ของน้องบาสนะครับผมก็นำสิทธิ์นั้นมาซื้อ photobook ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับฝากด้วยครับ
โอเค